สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรภามั่งสุภกิจม.5/12 เลขที่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาทำเค้กไข่นึ่งค่ะ วัตถุดิบในการทำนะคะก็มีแป้งเค้ก100 กรัม น้ำตาลทรายขาว 80 กรัม ใช้น้ำมันพืชหรือว่าเนยละลาย 50 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 3 5 ฟอง กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมสด 50 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ใส่แป้งเค้ก100 กรัมลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย 80 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือ 1/4 ช้อนชา ต่อมานะคะก็คนผสมของแห้งก่อนค่ะด้วยไม้พาย ต่อมานะคะก็เทไข่เบอร์ 5 ไม่ใช่เราใส่ไข่ไก่เบอร์ 3 5 ฟองค่ะ แล้วก็ขุดหลุมตรงกลางด้วยค่ะ ใส่เนยละลายหรือว่าน้ำมันพืช 50 กรัมค่ะ ใส่นม 50 กรัม หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากที่เราคนจนได้ที่แล้วนะคะ ใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา เทผสมที่เราผสมแล้วในพิมพ์เลยค่ะ ตกแต่งหน้าเค้กไข่นึ่งโดยใช้ครีมจากโอริโอผสมกับนม 1 ช้อนชานะคะ ก็จะได้เป็นตัวครีมที่บีบได้ค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วค่ะเค้กไข่นึ่ง ซึ่งข้างบนนะคะก็ตกแต่งด้วยครีมจากโอริโอแล้วก็มาร์ชเมลโล่แล้วก็เม็ดสีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ